ถ้าคุณมีเงินก้อนหนึ่งแล้วเก็บมาแล้วบอกจะทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ยคุณเดินไปคาสิโนแทงรูเล็ตแดงดำมันยังเร็วกว่าเลยใช่ไหมโดนคุณก็ได้2เท่าแล้ว chance ก็เยอะกว่าใช่ไหม
ครับ
แต่เราไม่ได้บอกให้ทุกคนไปแทงรูเล็ตถูกป่ะสมมติ you มี10ล้านอ่ะ10ล้านบาทอยากจะเข้ามาในธุรกิจร้านอาหารหรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ครับ มันก็ลอง1ล้านบาทก่อนเนาะธุรกิจที่คนชอบมาแบบจะ slow life คืออยากไปเปิดร้านกาแฟร้านกาแฟแม่งเต็มจังหวัดแล้วบางคนเล่นใหญ่นะหมายถึงว่าเปิดสาขาใหญ่เลยตกแต่งใช้เงินเป็น10ล้านอย่างเงี้ยสมมติว่า you ทำ mini version หนึ่งล้านบาทแรกเป็น pop-up อย่างน้อยไอ้เวอร์ชันมินิเนี่ยคุณได้คิดเมนูแล้วนะได้รู้สึกว่าเอ้รสชาติกาแฟเป็นยังไงบาริสต้าเป็นไง train คนเป็นยังไงขายเป็นยังไงลูกค้าซื้อไหมซึ่ง1ล้านบาทแน่นอนมันเจ๊งก็ just another ร้านกาแฟในจังหวัด แล้ว you ก็ลองอีก1ล้านบาทแล้วมันก็คงเจ๊งอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราเป็นคนที่แบบไม่โง่เกินไปอะนึกออกว่าสัก4ครั้ง5ครั้งมันควรจะ break even นะหมายถึงว่าไม่งั้นคุณก็นอนอยู่บ้านเถอะนึกออกใช่ไหมเนี่ยเจ๊งอีกเจ๊งอีกไปเรื่อยๆอ่ะแต่ว่าทันทีที่คุณเจอเวอร์ชันที่มันกำไรปุ๊บอะสมมติมี20ล้านอะเจ๊งไป5รอบแล้วนะยังเหลือ15ล้านที่จะไป scale version ที่มัน break even อะนึกออกใช่ไหมซึ่งคุณแค่สเกลเงินของคุณเองเลยเขาเรียก risk management สิ่งที่บริษัทใหญ่ๆต่างกันนะในการสเกลธุรกิจอะคือเขามีสิ่งนี้นะถ้าเรายังไม่เคยเล่นเยอะๆอะแล้วเรา all in เนี่ยมันคือความเสี่ยงแล้วมันก็แล้วคุณเสี่ยงได้ไม่กี่ครั้งในชีวิตอะก็เลยมองว่าจริงๆไอ้สูตรเนี่ยมันไปใช้ได้กับทุกทุกธุรกิจครับ